สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องชมพู enjoy อีกแล้วนะคะ จากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมากแล้วนะคะ ชมพูก็คิดถึงทุกคนค่ะ เลยมาทำคลิปให้ดูกันค่ะ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าอาชีพเสริมของชมพูคืออะไร เฉลยนะคะ อาชีพเสริมของชมพูก็คือ การเป็นแม่ค้านั่นเองค่ะ ชมพูทำสไลม์ค่ะ ชมพูเปิดรับออเดอร์จากเพื่อนๆที่โรงเรียนค่ะ จากการเริ่มเล่นสไลม์ของชมพูนะคะ ตอนนั้นชมพูอยากเล่นสไลม์ค่ะ ชมพูเลยลองสูตรนี้สูตรนั้นบ้างค่ะ มั่วไปหมดเลยค่ะทุกคน แล้วชมพูก็คิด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 แล้วได้สูตรหนึ่งนะคะ มันเหนียวนุ่มยืดมากเลยค่ะทุกคน ชมพูเลยเอาไปเผื่อเพื่อนๆค่ะ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็เล่นสนุกกันเลยค่ะ แล้วทีนี้เพื่อนๆเกิดสนใจขึ้นมา เพื่อนๆเลยขอสั่งชมพูเลยค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นแม่ค้าของชมพูเลยนะคะทุกคน วันนี้ชมพูจะมาพาเพื่อนๆไปดูวิธีทำสไลม์ของชมพูแบบย่อๆกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ เห็นว่ามันเหนียวนุ่มยืด อาจเอาลองไปทำเองดูได้เลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือโลชั่นค่ะ นี่ก็คือแป้ง อันนี้สบู่เหลว อันนี้ก็คือสีผสมอาหารนะคะทุกคน มีหลากหลายสีเลยค่ะ อันนี้ก็คือไม้พายค่ะ ไว้สำหรับเวลาทำสไลม์แล้วเราก็คนๆนะคะ ไม่ใช้มือค่ะ และอันนี้ก็คือถ้วยใส่สไลม์เวลาเราทำเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กาวนั่นเองค่ะ เราจะใช้เป็นกาวใสนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ก็คือออเดอร์ของชมพูเลยนะคะ เราก็มาเริ่มทำคนแรกเลยค่ะ สั่งสีฟ้านะคะ เราก็นำกาวใสเทลงไปในถ้วยนะคะ แล้วเราก็เอาสีผสมอาหารใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ คนเลยค่ะ มันก็จะเกิดสีฟ้านะคะนี่ เริ่มเป็นสีฟ้าแล้วค่ะทุกคน ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อสีเข้ากับกาวดีแล้วนะคะทุกคน เราก็ใส่สบู่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เราก็คนๆๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งต่อเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ใส่ลงไป น้อยก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ทำไปใส่แป้งไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน สามารถเติมแป้งไปเรื่อยๆได้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ก็โลชั่นเลยค่ะทุกคน อันนี้โลชั่นก็ใส่นิดเดียวพอนะคะทุกคน นิดเดียว แล้วก็คนๆๆนะคะ แล้วก็ใส่แป้งนะคะ ใส่แป้งลงไปเรื่อยๆอีกค่ะ จนกว่ามันจะจับตัวกันแล้วก็เป็นก้อนแล้วก็เล่นได้นะคะ สีเหมือนยาสีฟันเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนมันก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ แล้วสีก็ ค่อยๆอ่อนลงเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราใส่แป้งเข้าไปเลยนะคะ เราใส่แป้งเป็นระยะระยะค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มจับตัวกันแล้ว แล้วก็ นี่ค่ะใกล้จะได้แล้วค่ะ ยืดยืดเลยค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน กว่าจะได้นี่นานมากเลยนะคะ นี่ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ คือแบบนี้เลยนะคะ มันไม่ติดถ้วยแล้วค่ะ มันก็ไม่ได้ติดไม้พายด้วยนะคะของเรา ไม่ติดค่ะ แล้วทีนี้ก็พร้อมบรรจุลง บรรจุภัณฑ์แล้วนะคะ มาบรรจุกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สินค้าของชมพูก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ น่ารักน้ำตามิจริงๆนะคะ เดี๋ยวชมพูต้องทำออเดอร์อื่นๆให้เสร็จก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือออเดอร์สำหรับครั้งนี้นะคะ เสร็จสักทีเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็นี่คือตัวอย่างนะคะ ยืดนุ่ม ยืด ยืดยืดเลยค่ะ นุ่มด้วยนะ สำหรับใครที่สนใจสไลม์ของชมพูนะคะ สามารถสั่งได้ค่ะ เดี๋ยวชมพูจะลงรายละเอียดไว้ท้ายคลิปนะคะ วันพรุ่งนี้ชมพูจะเอาสไลม์ไปส่งเพื่อนๆแล้วค่ะ มาดูกันว่าชมพูจะได้เงินเท่าไหร่กัน ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาออเดอร์ไปส่งเพื่อนๆด้วยนะคะ ชมพูก็กลับจากโรงเรียนแล้วนะคะ และรีบอาบน้ำแต่งตัวเลยค่ะ และมาดูกันว่ารายได้ของชมพูจะได้เท่าไหร่จากการขายสไลม์ค่ะ นี่ค่ะก็คือตังค์ที่ชมพูขายได้นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะมานับกันค่ะทุกคนว่าได้กี่บาทเอ่ย มาเริ่มนับกันเลยค่ะทุกคน 2 4 6 8 10 12 14 16 160 บาทค่ะ แล้วก็นับเหรียญค่ะ 170 180 190 200 แล้ว 210 บาท 215 บาทค่ะ ได้ 215 บาทค่ะ ทุกคนเยอะมากๆเลยอู้ชื่นใจจริงๆเลยค่ะทุกคน ออเดอร์ทำสไลม์ครั้งนี้นะคะทำให้ชมพูมีรายได้เป็นของตัวเองครั้งแรกเลยค่ะทุกคน ชมพูก็ชื่นใจชื่นใจเลยค่ะทุกคน ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถทักมาทาง inbox ได้เลยนะคะ ชมพูก็ขอตัวไปทำออเดอร์ที่เพิ่งรับมาใหม่ก่อนนะคะ กลัวส่งเพื่อนๆไม่ทันค่ะทุกคน เพราะมันก็เยอะเลยทีเดียวค่ะทุกคน และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดใจ และกด Subscribe ให้ชมพูด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ